ที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องสถานที่และจัดเตรียมสถานที่ให้กับทางเทศบาลตำบลนาขามนะคะ ในของทาง
สวัสดีครับ
การจัดงานโครงการ
ก็ขอนำท่านนะครับเข้ามาชมการแห่เทียนเข้าพรรษา
แห่เทียนเข้าพรรษาต้องขอ พระคุณท่านนะคะที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องสถานที่และก็จัดเตรียมสนามให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับของเทศบาลตำบลนาขามนะครับ ตอนนี้ อยู่บริเวณโรงเรียนนาขามวิทยานะครับ
ช่วงนี้ทุกขบวนมาถึง ที่หมายนะครับเรียบร้อยแล้วก็คงจะให้ทุกท่านได้พักเหนื่อยรวมทั้งท่านประธานในพิธีนะครับ
ขบวนตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ขบวนมาถึงแล้ว นะครับ เนี่ยครับขบวนแรกเป็นขบวนของเทศบาล
ในช่วงนี้ กระผมขอได้อนุญาต
ก็ไม่ได้
ได้นำเรียนกำหนดการคร่าวๆนะครับสำหรับโครงการแห่เทียนเข้าพรรษายังไม่จบสิ้นนะครับ
แชร์นะครับเกิดชวนกันเข้ามาหน่อยนะครับ เข้ามาชมนะครับ
ขอความร่วมมือทุกท่านยังอยู่นะครับยังอยู่ก่อนนะครับพิธีเปิด
ตอนนี้เข้ามาถึงบริเวณนะครับ
โครงการแห่เทียนของเรายังไม่ได้เริ่มดำเนินการนะครับหลังจากขบวนทุกขบวนมาถึงพร้อมกันแล้วนะครับท่านประธานในพิธีท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาขาม เป็นประธานในพิธีนะครับเข้าสู่ประจำแท่นพิธี จากนั้นก็จะเป็นการกล่าวรายงาน
ครับ กดเชิญกดชวนกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
การดำเนินโครงการแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี
ตอนนี้เป็นเทศบาลตำบลนาขามนะครับ
ของเทศบาลของพี่น้องชาวตำบลนาขามนะครับประจำปี 2566ครับหลังจากการกล่าวรายงานเรียบร้อยแล้ว
อยู่บริเวณโรงเรียนนาขามวิทยา ครับ
นะครับท่านประธานได้กล่าว
ก็จะม
เปิดงาน
ีพิธีเปิดนะครับมีพิธีเปิดทางด้านนี้ครับก็จะมี
ขอบคุณครับ ก็จะมี ลำดับพิธีการขั้นตอนต่อไปก็คือการถวายต้นเทียน การถวายต้นเทียนนั้นเราได้ตกลงในที่ประชุมว่าเราจะถวายต้นเทียน
นี่ครับ
ในโซนของบ้านนาขามกับต้นเทียนของเทศบาลตำบลนาขามนะครับเราจะถวาย โดยกราบอาราธนานิมนต์
แดดร้อนมากครับ
พระสงฆ์นะครับ7 รูป
หนึ่งท่านครับเข้ามาขอบคุณมากครับ
มารับ
กำลังเข้ามาชมอยู่นะครับ
ถวายต้นเทียนณหอประชุมโรงเรียนนาขามนะครับด้านหลังของเรานี่เองนะครับ
เพิ่งทำการถ่ายทอด ได้เสร็จนะครับสองท่านนะครับตอนนี้
เป็นการถวาย
อยู่ที่บริเวณโรงเรียนนาขามวิทยานะครับ
โรงเรียนสามขาสว่างวิทย์ท่านก็แสดงความจำนง
ก็มีหลายขบวนนะครับ
จะร่วมต้นเทียนด้วยในพิธีที่หอประชุมครับ
หลายขบวน
ส่วน ของโซนอื่นๆเราตกลงกันว่าเราจะกระจาย นำต้นเทียนไปถวายวัดในชุมชนในหมู่บ้านของตนนะครับ แต่ในส่วนของพิธีถวายเทียนที่หอประชุม ทุกท่านถ้าว่างเว้นภารกิจก็ร่วมพิธีการด้วยกันนะครับในการถวายต้นเทียนนะครับ
นี่ครับขบวน นี่ครับ
รับศีลรับพรด้วยกันนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นวันมงคลฤกษ์ของพี่น้องชาวตำบลนาขามในการที่จะสืบสาน
นี่ครับแต่ละขบวนแต่ละขบวนนะครับ
อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะครับให้คงอยู่นะครับรวมทั้งลูกหลานเยาวชนคนรุ่นใหม่ต่อไปก็จะได้สืบสานช่วยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ วันนี้ในภาพรวม ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงาน พี่น้องชุมชนหมู่บ้านผู้นำชุมชนหมู่บ้านให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งครับอลังการสวยงามเป็นไปตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ทุกประการ ครับ ครับอีกสักครู่เราคงจะเริ่มดำเนินการทำพิธีเปิดนะครับ
อีกสักครู่จะเป็นพิธีเปิดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอยู่นะครับ ทางเทศบาลร่วมด้วยช่วยกันครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ดูก็คอยติดตามดูนะครับ ว่าจะมีพิธีเปิดอย่างไรมั่ง
ค่ะ ในช่วงนี้ก็ ขบวนแห่ได้ครบ
ครับ
สู่สนามโรงเรียนนาขามวิทยานะคะ ครบทั้ง9ขบวนแล้วนะคะก็ ขอให้ทุกท่านพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่าท่านเดินทางมาก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะยังไงก็พักผ่อนสัก10 นาทีก่อนนะคะเพราะว่า อากาศร้อนนะคะก็ยังคิดว่าฝนจะตกแต่ก็เป็นใจนะคะก็คือแดด ค่ะ ก็นำเรียนเบื้องต้นนะคะในพิธีเปิดโครงการแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี 2566 ในวันนี้นะคะ
ยังเข้ามาไม่หมดนะครับเห็นมีเสียงดนตรีอยู่ด้านนอกก็มีอยู่ครับ
ปรากฏว่ายังไม่มีขบวนยังมีอีกหนึ่งขบวนนะครับตามมาติดๆไม่ทราบว่าขบวนของ
ยังมีนะครับยังมี ตอนนี้แดดร้อนครับ
พี่น้องโซนบ้านนาขามหรือเปล่านะครับตามมาติดๆด้วยกัน
ก็เลยต้องอยู่ในร่ม
กำลังรอครับกำลังรอ ขอบคุณครับท่านพ่อผู้ใหญ่จำลองหนูนินผู้ใหญ่หมู่ที่5ท่านได้ให้ข่าวมา นะครับมีขบวน ฟ้อนรำนะครับ พี่น้องชุมชนบ้านนัก นะครับ ได้ มาร่วมพิธีด้วยนะครับตอนนี้ก็รอท่านอยู่นะครับกำลังเดินทางมา จากที่นะพี่น้องบ้านนาขามหมู่15 รำ หลายๆท่านกำลังเดินทางมา
อะไรหาอะไร
สงสัยครับจำได้อยู่ครับจะได้เต็มโตซ่า มาช้าดีไม่ ก็ถือว่า ได้มีส่วนที่ความ ตั้งใจร่วมกัน ครับ ต้อง โทษผู้ว่าด้วยโทษเครื่องเสียงมาได้
เดี๋ยวก็คงจะมีการโชว์รำการแสดงอยู่เนาะ ชุดละเล็กละน้อยไปนะครับ ท่านที่เข้ามากดชวนให้ด้วยนะครับ เข้ามาดูเข้ามาชมด้วยกันครับ
ค่ะก็ขอนำเรียนนะคะกำหนดการคร่าวๆนะคะก็ขณะนี้นะคะขบวน แล้วก็เหลือขบวนฟ้อนรำนะคะของชุมชนบ้านนาขามของเรานะคะซึ่งท่านก็เดินทาง
หลายปีครับหลายปีแล้วหลังจากที่ทางเทศบาลตำบลนาขามไม่ค่อยได้
ครับต้องขออภัยครับเปลี่ยนทางครับ ดีขึ้นเนาะ
ไม่ได้จัด คือจัด
ครับผมเข้าทางนี้ครับผม
ที่หมู่บ้านใครหมู่บ้านเราแต่ปีนี้นะครับ
เข้าทางนี้ เข้ามา
ที่ดูอยู่นี่ก็มี
คนขวางครับคนขวาง
หนึ่งขบวนนะครับจาก
ขอบคุณครับท่านผู้หวัง
เทศบาลจาก
ท่านผู้ช่วยเนาะ
โซนนาขามโซนคำปะวาด บอนเขียวนะครับสามขาสว่างวิทย์
ขบวนนางรำหมู่ที่15นะครับเจ้าภาพเจ้าของพื้นที่กำลังเดินทางมาถึงนะครับก็รอสักครู่นะครับสำหรับ ขบวนที่มาถึงก่อนนะครับถือเป็นโอกาสพักเหนื่อยไปในตัวนะครับ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ภาพรวมนะครับก็ถือว่าทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดียิ่งนะครับก็ ถ้าจะว่าเกินเป้าที่คิดไว้ก็ถือว่าเกินเป้าอยู่ครับเพราะว่า การให้ความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกท่านทุกฝ่าย
สำวีหง สุขเจริญ
หลายท่านหลายคนนะครับได้แสดงออกถึง
สาขาสว่างวิทย์นะครับ
งานประเพณีวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของเรานะครับในการสืบสานวัฒนธรรมของ
ก็คงจะม
อันดีงามี
พิธีเปิดแล้วก็จะได้ชมการแสดงนะครับชมการแสดง
เชิญท่านครับ
ก็
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ตอนนี้นะคะก็รอขบวนฟ้อนรำนะคะจากชุมชนบ้านนาขามของเรานะคะเจ้าภาพนะคะท่านมาด้วยขบวนฟ้อนรำที่สวยงามพร้อมความพร้อมเพรียงกันนะคะก็เป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะที่กำลังฟ้อนรำเข้ามา
ชวนเชิญเข้ามาชมเยอะๆหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็ ฟ้อนรำของเรานะคะก็ของบ้านนาขามนะคะก็กำลังเข้าสู่สนามโรงเรียนนาขามวิทยานะคะซึ่งมีความพร้อมเพรียงและสวยงามนะคะ ส่วนมากดูแล้วก็จะเป็นกลุ่มของแม่บ้านนะคะ
หนึ่งขบวนท่านกำลังเข้ามานะโน้นครับอยู่ไกลๆ
บ้านนาขามของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ก็ชาวตำบลนาขามนะคะพร้อมด้วยหน่วยงานราชการนะคะแล้วก็ประชาชนผู้นำชุมชนทั้ง
หมู่ 15นาขาม
17 หมู่บ้านนะคะ โรงเรียนในเขตพื้นที่และก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะได้ร่วมจัดโครงการประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี 2566 นะคะซึ่ง วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการก็เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามนะคะที่สืบทอดกันมาให้คงอยู่ต่อไปนะคะโดยการร่วมมือร่วมใจนะคะของ ชาวพุทธศาสนานะคะซึ่งก็ ช่วงฤดูฝนนะคะจะเป็นช่วงจำพรรษาของพระ ที่พระภิกษุสงฆ์นะคะ ระยะเวลา 3 เดือน ก็ตอนนี้ขบวนฟ้อนรำนะคะ
ขบวนโชว์มาทางนี้เลยได้ไหมครับด้านหน้าเลยครับท่านผู้ช่วยครับ
ก็กำลัง
เป็นขบวนนางรำโชว์มาด้านหน้านะครับท่านคณะกรรมการจัดงานโอ้ท่านอยู่ครับพ่อผู้ใหญ่ท่านอยู่ท่านอยู่เราเลี้ยวท่านอยู่ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ
เลี้ยวมาค่ะแม่เลี้ยวมาห
เลี้ยวพวงมาลัยทันอยู่ครับ
น้ากองอำนวยการเลยค่ะ
ขอโทษครับ จราจรติดช่วงนี้
นวดครับเข้ามาครับ
สุดยอดครับ นางรำคณะของพ่อผู้ใหญ่หมู่ที่15ชุมชนบ้านนาขามหมู่ที่15ประกอบด้วยนางรำสวยงามครับเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมถิ่น แสดงถึงอัตลักษณ์ของชุมชนพื้นถิ่นของเรานะครับ เป็นท่ารำประจำตำบลนาขาม ซึ่งออกงานแต่ละครั้งไม่ว่าจะระดับอำเภอระดับจังหวัดก็อาศัยพี่น้อง นะครับได้
บนนาขามของเรานะคะ
ครับ
ยิ้มได้แล้วแม่เด้อเดี๋ยวสิบ้านบังคับมา <laughs> เป็นความหวานฟ้อนรำที่สวยงามพร้อมเพรียงนะคะ
เป็นโซนนาขามนะครับโซนนาขาม
ยิ้มนะแม่ยิ้มนะคะแม่บอก วันนี้ฝนไม่ตกแต่แดดออกเต็มที่นะคะแม่นะคะ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงท่านนะคะโชเฟอร์นะคะ รถโรงเรียน ชุมชนบ้านคำมีหงส์แล้วก็ชุมชนบ้านคำป่าว่านนะคะ ขอความอนุเคราะห์ท่านถอยรถนะคะ ไปอยู่ด้านหลังนะคะ ขอความอนุเคราะห์นะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านไหนอยู่ใกล้ช่วยบอกด้วย เพราะว่าจะใช้พื้นที่ในการแสดงนะคะ ซึ่งการแสดงในวันนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงจากชุมชนนะคะ บ้านคามีหงส์นะคะ แล้วก็โรงเรียน สามหาสว่างฤทธิ์นะคะก็จะแสดงความสวยงามความพร้อมเพรียงนะคะ ให้พี่น้องชาวตำบลนาขามนะคะ ได้รับชมนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำ เบอร์25ครับ นางรำของเราสวยงามครับ
ทดสอบทดสอบ นายกรัฐมนตรีนะครับ โอเคเนาะ ปีนี้เนาะปีนี้เนาะ บอลเขียวไม่รับ คือคักๆเนี่ยนะ มึงเนี่ย หมู่ 6 2 หมู่ 5 ไม่ว่าสิ ไม่ได้รอด ครับ คือพวกงานครับเนี่ยพอดกลับมาอีกไหมกันนะ ก็ได้เปิดงาน <laughs> ข้าจะว่าแต่นายก <laughs> แต่งหน้าบ่พอนะครับนะครับขอเรียนพี่น้องนะครับงบประมาณปีนี้แล้วก็ มีนะครับปีนี้นะครับการ งบประมาณแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ ที่พ่อดีอยู่บ่ <laughs> แต่งตัวแต่ตีทีเหมือนว่า <laughs> เอา เปิดในเพิ่นเองนะอีกรอบเนี่ย ให้ท่านนายกและท่านผอ.ทุกโรงเรียนนะครับทุกโรงเรียนนะครับ ผมไม่ได้มาแทรกดอก ให้ ท่านประธานเบิ่ง ตั้งแต่ประธานปีหน้าตั้งแต่มาถึง เพิ่มงบประมาณให้เนาะ เอา <laughs> ปีหน้าเฮ็ดให้คือเก่าครับเฮ็ดให้คือเก่านะครับ เดือนหน้านะครับเดือน ตัวละพ่อละบ่ เมื่อยละบ่ เครื่องเสียงบ่ได้มื้อนี้เครื่องเสียงบ่ได้ บ่จ้างโมหาเนาะ <laughs> ไปจ้างโมที่หา วันนี้นาพี่น้องเนาะก็ร่วมขบวนน้ำกัน วัฒนา นะครับ นะครับท่านประธานนะครับท่านที่ปรึกษานะครับ ที่พอประสบวิทยายนนะครับกับ ผู้ใหญ่บ้านหลายหมู่นำมานี่บอกคุณครูนะครับเอายิงกันรอบกันนะ พี่นายจ้างไหม <laughs> โซนบอลเฉียวไม่รับปีหน้าบอลเฉียวรับ <laughs> โอ้ยฟอดงามโอ้ยงามดียอมรับเอ้า ไอ้หลอดไอ้หลอดจะงำ ลงเลยลงคลิปเจ้าเลย ถอยไป ไปยังให้ เปิดนะครับให้เรียกเปิดนะครับนาย เปิดกับเฮานะครับกับ17หมู่บ้านนะครับปีนี้เฮาก็ดีใจนะครับพี่น้องได้มาร่วม ทำบุญนะครับแห่เทียนเข้าพรรษานะครับทางโรงเรียนและก็ ชนหมู่บ้านนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าหนึ่ง บ้านชุมชนโรงเรียน อยู่น้ำกันนะครับ เป็นอย่างก็อยู่น้ำกัน สองโรงเรียนกับเบิงแน่เด้อ ลูกน้ำยุงไล่เพราะผมก็หนักอยู่เด้ <laughs> ไทยดีมูเจ้าลงระบดระบอก คุณครู
ลงลง ลงหนึ่งสองสาม
เอา พอ พ่อไปพอนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่5นะคะบ้านบอนเพียวนะคะ ท่านจะรับขบวนฟ้อนรำนะคะท่านรับปากแล้วนะคะ ก็เป็นพยานด้วยกันนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านท่านเดินมาบอกว่าปีหน้าท่านจะรับขบวนฟ้อนรำนะคะชุมชนบ้านบอนเพียวปรบมือค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่5นะคะ ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะท่านโซเฟอร์นะคะ โรงเรียนไอ้คำประว่านนะคะช่วยขอความอนุเคราะห์ถอยรถออกให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะโซเฟอร์
ลงลง
รถโซนคำป่าว่านนะคะ นะคะ ก็ ที่ยืนอยู่ก็คือเป็นการแสดงของบ้านนาขามบอกค่ะ ท่านจะแสดงต่อใช่ไหมคะ
ทดสอบทดสอบ
โอ้มีการต่อรองให้ค่ะไม่กล้าขัดนะคะ เพราะว่า ก็ยังไงก็คือสถานนะคะของเราก็ดีนะคะขอบคุณท่านนะคะ ก็จะเป็นการแสดงนะคะจาก ชุมชนบ้านนาขามนะคะแล้วก็หลังจากการแสดงของชุมชนบ้านนาขามแล้วนะคะก็จะเป็นการแสดงของโรงเรียนสามขาสว่างวิทย์นะคะก็ให้พ่อพี่แม่พี่น้องเราได้รับนะคะในโอกาสต่อไปก็ขอเชิญรับชมการแสดงจากชุมชนบ้านนาขามค่ะปรบมือสดๆค่ะ พร้อมหรือยังคะหลังจากเสร็จการแสดงของบ้านนาขามก็จะเป็นโรงเรียนสว่างวิทย์นะคะซึ่งท่านก็ได้มาร่วมนะคะใน การแห่เทียนพรรษานะคะประจำปี 2566 นะคะร่วมกับเทศบาลตำบลนาขามกับชาวตำบลนาขามของเรานะคะ พร้อมไปแม่ อ๋อพร้อมจะโดนแล้วเครื่องเสียงบ่พร้อมท่านพยาบาลวางใดเนาะค่ะ เดี๋ยวไปว่าเป็นไฟไหม้บ่ท่านพยาบาลสูบยา ตามค่ะสว่างวิทย์ค่ะซึ่งกำหนดการของเรานะคะก็คือประมาณคร่าวๆคือ 15 นาฬิกาคือพิธีเปิดนะคะ เป็นดีนะคะขบวนของเรานะคะเข้าถึง โรงเรียนนะคะฉะนั้นก็รับชมการแสดงนะคะการฟ้อนรำที่สวยงามจากโซนต่างๆชุมชนต่างๆนะคะ ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะขอเสียงตบมือสวัสดีค่ะ ที่แม่ตบมือให้หลายเทื่อเดี๋ยวเด้